กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรสวรรค์ พญาปักษาผู้สง่างาม มีนามว่า สุเรนทรปักษา เป็นเจ้าแห่งเวหา มีปีกที่แข็งแกร่งทรงพลัง นัยน์ตาสวยงามดุจเพชรที่เปล่งประกาย เปี่ยมไปด้วยความรัก ความดี และความเมตตา วันหนึ่ง พญาปักษาบินลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อแสวงหาของวิเศษ ระหว่างทางเขาได้พบกับนารีนางหนึ่ง นามว่า อัปลักษณ์ ซึ่งถูกชาวบ้านรังเกียจ เพราะใบหน้าของนางมีรอยแผล และผิดรูปมาตั้งแต่กำเนิด นางถูกล้อเลียน และขับไล่ออกจากหมู่บ้าน ต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในป่าลึก เมื่อพญาปักษาเห็นนาง ก็บังเกิดความเวทนา แต่ก็มิได้รังเกียจแต่อย่างใด เขาถามนางว่า เหตุใดเจ้าจึงอยู่เพียงลำพังในป่าเช่นนี้ นางนารีผู้อัปลักษณ์ยิ้มเศร้า และตอบว่า เพราะข้ามิอาจเป็นที่รักของผู้ใด แม้แต่เงาของข้ายังถูกสาปให้ดูน่าเกลียด พญาปักษาครุ่นคิดก่อนจะกล่าวว่า เจ้าช่างพูดจาน่าสนใจยิ่งนัก ความงามที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่อยู่ที่จิตใจ นางนารีรู้สึกอบอุ่นที่ได้ยินเช่นนั้น นางเล่าถึงความทุกข์ยากของตนเอง และพญาปักษาก็รับฟังด้วยความเมตตา หลังจากนั้นเขาได้พานางไปยังอาณาจักรของตน สร้างปราสาทแก้วให้เป็นที่พักพิง พร้อมมอบอัญมณีล้ำค่าให้นางได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่สิ่งที่ล้ำค่ากว่านั้นก็คือ น้ำตาแห่งความสุขของนางนารีผู้อัปลักษณ์ เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมา ไม่เคยมีใครเห็นคุณค่าของนางเลย นางซาบซึ้งในความเมตตาของพญาปักษา และด้วยจิตใจที่งดงามของนาง เทพเทวดาบนสวรรค์ จึงประทานพรให้นางกลับมางดงามดั่งนางฟ้า เมื่อพญาปักษาเห็นเช่นนั้น เขากลับมิได้แปลกใจ แต่กล่าวเพียงว่า ข้ารักเจ้าเสมอ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นเช่นไร สุดท้าย ทั้งสองได้ครองคู่กันอย่างมีความสุข และแล้วเรื่องราวของพญาปักษาผู้สง่างาม กับนางนารีผู้อัปลักษณ์ ก็ถูกกล่าวขานสืบต่อไป ข้อคิดจากเรื่องทำให้เรารู้ว่า ความงดงามของเราไม่ได้อยู่ที่หน้าตา แต่อยู่ที่จิตใจ จงงดงามจากภายใน ใช่มัวแต่เพียงแต่งกายให้สวยงามแค่ภายนอก